เวลาเรียนป.เอกเนี่ยนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าเราจับต้นชนปลายไม่ถูกเนาะโดยเฉพาะคนที่จบโทด้าน IS เนาะไม่ได้ทำ thesis โดยตรงอะค่ะแล้วก็ขึ้นมาเรียนในระดับ ปริญญาเอกนะคะซึ่งปริญญาเอกเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้เนี่ยนะคะอาจารย์เนี่ยก็มักจะบอกอะไรคะบอกว่าให้สกัดตัวแปรเนาะ ให้สกัดตัวแปรนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอสกัดตัวแปรได้แล้วเนี่ยเราต้องสร้างนะคะสร้างโมเดลนะคะสร้างโมเดลสร้างโปรแกรมวิเคราะห์นะคะซึ่งสถิติที่เรามักจะใช้เนี่ยก็จะใช้ SEM นะคะ ในการที่จะแบบดูซิว่าเครือข่ายโครงข่ายเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงหลังจากนั้นค่ะเราก็วิเคราะห์นะคะเราก็วิเคราะห์ยังไงคะปัจจัยที่ส่งผล